เกือบสามปีที่ประเทศไทยได้เผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้รูปแบบการเรียนการสอนปรับเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง โรงเรียนหยุดเรียน นักเรียนเรียนอยู่ที่บ้าน ผลการสำรวจพบว่ามีเด็กตกหล่นที่หลุดออกจากระบบการศึกษามากถึง สองแสนสามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ด คน รัฐบาลและทุกหน่วยงานพยายามหาแนวทางช่วยกันทุกวิถีทางที่จะสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กเหล่านี้ เพราะหลายคนที่ออกจากระบบการศึกษาไม่ใช่ปัญหาเฉพาะจากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า แต่ก็มีเหตุผลอื่นๆที่สำคัญ เช่น ความจำเป็นของครอบครัว เพื่อน หรือสิ่งแวดล้อมอื่นๆ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ตรีนุช เทียนทอง จึงได้มีการแก้ปัญหาเชิงรุก ผ่านโครงการพาน้องกลับมาเรียน ด้วยความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วน ซึ่งถือว่าเป็นความร่วมมือครั้งยิ่งใหญ่ และนับเป็นครั้งแรกที่จะบูรณาการร่วมกัน เพื่อให้ทราบถึงจำนวนเด็กในปัจจุบันที่หลุดออกจากระบบการศึกษา และจะมีการลงพื้นที่ติดตามถึงบ้านเพื่อตามเด็กเหล่านี้กลับสู่ระบบการศึกษาอีกครั้ง เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตาก ได้จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือโครงการพาน้องกลับมาเรียน ร่วมกับศึกษาธิการจังหวัดตาก สำนักงานกศน.จังหวัดตาก คณะกรรมการอาชีวศึกษาจังหวัดตาก สำนักงานจังหวัดตาก สาธารณสุขจังหวัดตากพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก จัดหางานจังหวัดตาก และตำรวจภูธรจังหวัดตาก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้การดำเนินการติดตามค้นหา ผู้เรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาและออกกลางคัน ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตาก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สองร้อยห้าสิบสอง คน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ หรือได้ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น รวมถึงการฝึกอบรมอาชีพและพัฒนาฝีมือเพื่อการมีงานทำ จากผลการดำเนินงานการติดตามเด็กออกกลางคันที่ผ่านมานั้น จากการขับเคลื่อนของผู้บริหารสถานศึกษา ครูและผู้ปกครอง รวมถึงความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ในการร่วมกันเร่งรัดแก้ไขปัญหาเด็กออกกลางคันจังหวัดตากส่งผลให้การติดตามเด็กออกกลางคันสามารถกลับเข้าสู่ระบบได้ครบทุกคน สำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใหม่นี้ พบว่ามีนักเรียนที่ยังหลุดออกจากระบบการศึกษาและออกกลางคันจำนวน ห้าสิบเก้า คน จึงต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจของภาคีเครือข่ายในจังหวัดตากอีกครั้ง ที่จะร่วมมือกันทุกวิถีทาง ในการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กๆเหล่านี้ ในการร่วมกันกำหนดเป้าหมายต้องเป็นศูนย์ Zero Drop Out เด็กทุกคนต้องได้เรียน